สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ต้นกล้าเมลอนผมก็อายุ สามสิบสอง วันแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ออกแขนงมาแล้วนะครับ ออกลูกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มมีการยาวขึ้นมาเรื่อยๆได้ผสมเกสรนะครับ อันนี้ดอกตัวผู้นะครับ เราไม่เอานะ ถอนทิ้งเลย ในนี้ครับก็มีการเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ อันนี้สายพันธุ์มิเกลนะเพื่อนๆมิเกลไวมากเลยมิเกลเห็นไหมออกแขนงมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้นที่เขาโดนโดนกินยอดไปนะครับเขาออกมาสองแขนงนะครับ เห็นไหม ผมก็จะไว้สองแขนงนะครับ เดี๋ยวเอาเชือกมาพันอีกครับต้นนี้ก็เหมือนกันครับกำลังนะครับเพราะโดนกินยอดไปนะครับ ยอดเขากำลังจะพุ่งนะ อันนี้ก็ ออกออกแขนงมาแล้วนะครับ เห็นไหมข้อที่เก้าข้อที่สิบ เก้าสิบสิบเอ็ดนะครับ เห็นไหม ผมไว้ข้อที่เก้าหมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม อีกไม่กี่วันนี้ก็ได้ได้ผสมเกสรแล้วนะเพื่อนๆอันนี้สายพันธุ์มิเกลนะ เดี๋ยวต้องแหมมาได้ไหมคุณหนอน หนอนจะมากินลูกผมได้ไหม กินแล้วด้วยไหมกินแบบนี้เราต้องถอนทิ้งออกเลยนะครับเห็นไหม เสียเลยนะครับ แล้วผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ